โอ้ยเด็กที่ไหนมันมาวาดรูปเล่นแบบนี้เนี่ยต้องมานั่งขัดลำบากขัดอีกโอ้ยอย่างน้อยก็ยังมี Shrink ผู้ช่วยในการทำความสะอาดไหนๆก็มีคราบแล้วเรามาลองใช้สูตรรุ่นเก่าอย่างฟองน้ำธรรมดาผสมกับน้ำยาล้างจานกับ Shrink มาลองขัดกันดูดีกว่าว่าอันไหนมันจะแน่กว่ากันโอ้ออกนะเนี่ยแต่ว่าขัดยากสุดอะดูปริมาณน้ำดิโอ้โหมานั่งเช็ดคราบลอยน้ำอย่างเงี้ยเนี่ยใช้ได้แค่นี้เองเนี่ยโอ้เป็นรูละยังใช้ไม่ทันอะไรเลยมาลองใช้ Shrink กันต่อเดี๋ยวเนี่ยชับน้ำมันมาโอ้โหถามจริงนี่ใช้แค่น้ำเปล่าเนี่ย โหขัดออกขนาดนี้เลยเนี่ยใช้แค่น้ำเปล่าอย่างนั้นเนี่ยสงสัยเพราะว่ามี Diamond Texture แน่เลยเนี่ยโหช่วยขัดง่ายขนาดนี้นี่ไม่ใช้แค่น้ำเองเนี่ยไม่น่าเชื่อใช้งานก็ง่ายแถมยังปลอดภัยกับสัตว์เลี้ยงอีกด้วยเนี่ยใครๆก็น่าชอบแหละโหอันนี้ขัดออกจริงๆนะแบบว่าไม่ได้ใช้ทาสีไม่ได้อะไรเพิ่มนะขัดให้เห็นกับตาเลยเนี่ยเห็นไหมโอเคเดี๋ยวเรากลับมาขัดกันต่อที่ในส่วนเดิมนะที่เราใช้น้ำยาล้างจานเมื่อกี้ขัดไปเนี่ยถึงแม้จะเป็นคราบจากน้ำยาล้างจานเก่านะแบบว่ามีคราบน้ำคราบนู่นนี่นั่นก่อนหน้านี้นะใช้ Shrink เนี่ยยังไงก็ขัดออกเนี่ยแป๊บเดียวเองแล้วก็หลังจากนี้นะเราก็ใช้แค่ผ้าสะอาดเนี่ยในการซับน้ำลูบลูบมันลูบมันก็อย่างที่เห็นนะครับว่าหลังจากที่ผมเก็บงานไปแล้วเนี่ยคราบสกปรกคราบสีเทียนแล้วก็คราบสีเมจิกเนี่ยตอนนี้หายไปอย่างชัดเจนเลยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหาประสิทธิภาพในการขจัดคราบแบบเดิมๆออกไปเนี่ยมองหาเลยครับ Shrink Magic Sponge ครับผม